คาถาบูชาปู่ฤาษี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสิทธิการิยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตะโสอะปะมัชโตโมนะ ปะกะสุ สิกะคะโตโสพนับภวันติตาทิโนอุปสัน ตัสสะสติมะโต โอมสิทธิการิยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตะโสอะ ปะมัชโตโมนะ ปะกะสุสิกะคะโตโสพนับภวันติตาทิโนอุปสันตัสสะสติมะโต โอมสิทธิการิยะแห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตโสอะปะมัชโตโมนะ ปะกะสุสิกะคะโตโสพนับภวันติตาทิโนอุปสัน ตัสสะสติมะโต โอมสิทธิการิยะแห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตโสอะปะมัชโตโมนะปะกะสุสิกะคะโตโสพนับภวันติตาทิโนอุปสันตัสสะสติมะโต โอมสิทธิการิยะแห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตโสอะปะมัชโตโมนะ ปะกะสุสิกะคะโตโสพนับภวันติตาทิโนอุปสันตัสสะสติมะโต คาถาบูชาพ่อแก่ อุกาสะอิมังอัคคีพาหูบุพผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะสายังวินาศสันติ สิทธิการิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ทุติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผัง อหังวันทาอาจาริยัง สัพพะสายังวินาศสันติ สิทธิการิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ตติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผัง อหังวันทาอาจาริยัง สัพพะสายังวินาศสันติ สิทธิการิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ขอบารมีแห่งบรมครูปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีเดินดง ปู่ฤาษีนารอด องค์พ่อแก่ ประสิทธิบารมี และบรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ ประสิทธิปกปักรักษาตัวลูก นายจิรวัฒน์รัชตาธิบดี วันเดือนปีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อย่าให้มีสิ่งร้าย วิญญาณบาปตนใด และอวิชชาดำทั้งปวงมาเข้าใกล้ตัวลูกได้ ลูกขอเชิญบารมีแห่งพ่อปู่ประสิทธิคุ้มครองที่ตัวลูก ทั้งในขณะจิตที่ตื่นแล้ว หรือที่ในขณะจิตที่หลับอยู่ และขอสติปัญญาความสำเร็จแด่ลูกเทอญ ขอให้ข้าพเจ้าหมดหนี้หมดสิน มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ สามารถดูแลครอบครัว ดูแลตนเอง ดูแลญาติพี่น้อง ดูแลคนที่รักข้าพเจ้า คนที่ข้าพเจ้ารักได้ ขอให้เต็มไปด้วยความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ สาธุ